ช่วงเมษาสงกรานต์โควิดระลอกที่สาม อยู่บ้านกันนะครับปลอดโรคก็มาบันทึก vlog ไว้หน่อย เนื่องจากอยู่บ้านนาน ช่วงสงกรานต์ก็เลยสั่ง หูฟังมาเล่นๆนะครับเห็นมันถูกมากเลย สั่งมาสองตัว แบบ in-ear ตัวหนึ่งกับแบบเป็นครอบหัวตัวหนึ่งนะครับ ก็มาทำ vlog เก็บไว้ซะหน่อยนะครับตอนนี้วันที่ยี่สิบ วันนี้วันที่ยี่สิบสองเมษายนหกสี่ มาดูเทคโนโลยีหูฟังก็กันบ้างว่าช่วงนี้เป็นยังไงมั่ง สำหรับคลิปนี้ก็จะไม่มีการสาธิตวิธีใช้งานไม่ใช่รีวิวนะนี้เรา อยากจะบันทึกเก็บไว้ดูเฉยๆว่า ปัจจุบันนี้มัน สุดยอดขนาดไหนแล้ว ไม่มีการโชว์เสียงนะครับเพราะว่าโชว์ไปก็มีประโยชน์ เสียง มันบอกไม่ได้นะครับเวลาดูคลิป ก็ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ตัวแรกภูมิใจมาก ก็ขยับมุมกล้องหน่อย มาดูหูฟังตัวแรกนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่มีนะครับ โนเนมนะครับ ที ดับเบิลยู เอส ย่อมาจากน่าจะย่อมาจาก True Wireless Earbud นี่ with Power Bank ซะด้วย นี่ก็มาจาก เมืองจีนผมสั่งมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับไม่น่าเชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สมัยก่อนจะเห็นขายอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะสักปีสองสามปีแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้บางที่ในเมืองไทยก็ขายอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะไร แต่อันเนี้ยสั่งมาประมาณเจ็ดวันนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นโคตรถูก ถูกใจหายเลย ก็ไม่ต้องพูดมาตรฐานนะครับ YouTube เอ่อ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มี power bank ด้วยนะครับอันนี้ อันนี้ช่องเสียบ สามารถเอาไปชาร์จ โทรศัพท์ได้ต่างหากสุดยอด เห็นบางตัวนะครับบางรุ่นมีเป็นแบบไฟฉายด้วย นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ขนาดนี้ ปัจจุบัน ก็จะมีบอกนะครับเดี๋ยว อุ้ยล่วง จะมีบอกว่าแบตเหลือเท่าไหร่ และแบตของ ของ power bank ตัวนี้เหลือเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ พอดึงออกมาปุ๊บก็คือเปิดสวิตช์เลยนะ ก็เตรียมเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็จริงๆไม่ต้องอธิบายนะครับพวกนี้มันเชื่อมต่อง่ายๆครับสมัยนี้น่าจะเป็นมาตรฐานนะครับเปิดปุ๊บเชื่อมต่อปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับ เชื่อมไม่ได้ก็หาสักนิดหนึ่งครับเสิร์ชหาหน่อยก็บังคับเชื่อมต่อได้ไม่ว่าจะมีสักกี่หูก็ตามนะครับ ก็เชื่อมต่อได้ง่ายก็ไม่ไม่จำเป็นต้องคุยนะครับ เนื้องานถ้าเกิดดูจากที่โฆษณา ใน Lazada นะที่ซื้อ มันจะมีแบบคล้ายๆกันหลายตัวมากครับ เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยอะไรเงี้ย แต่ผมก็คิดว่าด้านในเหมือนกันหมด แล้วก็พลาสติก เวลาดูในรูปจะดูสวยงาม ดูมีราคานะ แต่ว่า ตัวจริงดูเป็นแบบกองแก่งไม่มีราคาเลยครับ ถูกๆเบาๆอะไรประมาณนี้ ก็ยอมรับว่า มีอคติในเชิงลบตั้งแต่รับมาแต่ก็ยังว่านะร้อยเจ็ดสิบบาทครับ เอาอะไรมาก อันนี้มันเป็นเรื่องภายนอกนะครับ เราก็ ไม่อยากจะใส่ใจกับมัน พูดถึง การใช้งานจริงดีกว่านะครับ หลบไปก่อนให้มันเป็นตัวเด่นตัวเดียว ถามว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงบอกเลยว่า ไอตัว power bank ตรงนี้ชาร์จได้ประมาณสัก เจ็ดแปด ครั้งเลยนะครับ สำหรับ แบตเตอรี่ในหูฟังนี่ ยังไม่เคยลองแบบหมด หมดเลยนะ แต่ว่าเคยวิ่งอยู่ เคยใส่วิ่งใส่นั่งเล่นเนี่ยสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไม่หมดนะครับ สบายๆเลย หรือจะแยกใช้แบบหูเดียวเป็นโมโนก็ได้สองหูก็เป็นสเตอริโอ รับประกันว่าแบตเยอะครับ รับรองอึดมาก พูดถึงแบตไปแล้วคราวนี้มาพูดถึงเสียงนะครับ เสียงเป็นยังไง อันนี้ขอขอตินิดก่อนเลยนะ ติก่อนเลยคือว่าหนึ่ง ไอ้ตัว แอล อาร์ เนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย เล็กมากนี่ ตรงนี้ครับเล็ก นี่ครับ มองถ้าไม่เห็นนะครับ จริงๆน่าจะทำเป็นแบบเป็นตุ่มหรืออะไรแบบจับดูปุ๊บรู้ปั๊บเลยบางที บางทีก็ใส่ผิดใส่ถูกเหมือนกัน การดีไซน์ตรงนี้ก็มียางมาให้สามขนาดนะครับ อันนี้เป็นขนาดกลาง เวลาใส่มันจะอัดเข้าไปอยู่ในในหูทั้งข้อทั้งหูเลยนะครับ แต่ว่าตัวยางเนี่ย ไม่ได้ยัดเข้าไปในรูหูเรานะ แค่อุดอยู่ข้างในเฉยๆ ถามว่าเสียงดีไหมบอกแล้วเสียงโคตรดีเลยนะ ตอนแรกก็มีอคตินะครับ เปิดมาครั้งแรก สั่งมาปุ๊บแกะเปิดเลยนะครับ เสียงทึบ เสียงทุ้มทึบ เสียงแบบกระจอกมากอะนะครับ หลังจากเบิร์นไปสักสามวันนะวันหนึ่งก็วิ่งสักเปิดวันละสองสามชั่วโมงเนี่ยเบิร์นไปสามวัน โอ้โหเสียงดีมากอะ ปกติหูฟังเล็กๆกระจอกกระจอกแบบเนี้ยเบสไม่มีใช่ไหมครับ อันนี้เบสมาแน่น เบสมาแน่นมากอะ แน่นจะต้องปิดปิดพวกอีควอไลเซอร์เลยนะครับ เพราะว่าเบสเบสเยอะมาก แต่เสียงเสียงแหลมแบบเสียงชัดชัดชัดอะไรพวกเนี้ย ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียงกลางก็ถือว่าชัดเจนใช้ได้นะครับ ฟังแล้วเพราะบอกเลยว่าฟังแล้วเพราะ ราคานี้แบบหูฟังแบบผมมี โซนี่ของแท้ครับ เจ บี ซี ของแท้นี่หลบไปเลยครับ สู้ไม่ได้ และเสียงดังมากตัวนี้ ยอมรับ แต่ว่าก็มีข้อจำกัด คิดว่านะครับ เสียงที่เสียงเบสที่ดีเนี่ย มาจากการดีไซน์หูปัจจุบัน ผมมองว่าหลังๆนี่หูฟังของจีนเนี่ย ไม่ว่าจะถูกจะแพงไงเบสมาเต็มตลอดอยู่แล้ว นุ่มกังวานดีมากเพราะว่า เวลาเราใส่เข้าไปในหูเนี่ยไอ้ตัวหูฟังเนี่ยจะเข้าไปประกบอยู่กับ ประกบอยู่กับหูเราทั้งอันเลย แล้วสมัยก่อนเนี่ยเสียงเบสเสียงนุ่มเนี่ยมันต้องอาศัยแบบ กังวานจากจากกล่องจากตู้ลำโพงใช่ไหมครับ จากตู้ลำโพงจากหูฟังที่อันใหญ่ๆแล้วครอบอยู่อะไรเงี้ย แต่หลังๆผมรู้สึกว่าเสียงจะเสียงมันกังวานจากการที่ ออกแบบให้ดีไซน์มาให้มันไปสะท้อนอยู่ในแก้วหูอยู่ในกระดูกกระดูกหูของเราเนี่ย มันก็เป็นตู้ลำโพงตู้หนึ่งไปเลยเงี้ยมันก็เลยทำให้เสียงนุ่มกังวานอยู่ในหัวได้ พอสังเกตจากถ้าเกิดใส่วิ่งปกติใส่ใส่ปกติเนี่ยเสียงเบสจะนุ่มมากนะครับดังแบบชัดเจนนุ่มเพราะเลย แต่ถ้าแหงนหน้าไปจนสุดทำให้คอมันตึงๆเนี่ยเวลาคอเราตึงปุ๊บมันก็มันบีบลงไปเนี่ย เสียงเบสหายไปเลยนะครับแปลกมากเออ หรือว่าอ้าปากก็ได้ลองดูนะครับใส่ เปิดฟังเสียงเบสจับดูว่า เสียงเบสเสียงกังวานทุ้มเนี่ยมาเต็มเลยพออ้าปากกว้างๆนะเสียงเบสหายมาเลยเออแปลกมากเลยวันนี้ อัดเก็บไว้บันทึกส่วนตัวด้วย อาจจะเป็นที่สรีระของคนเนี่ยนะผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเสียงเบสมันมาเหมือนกับว่าเวลาเราใส่หูฟังแบบ กระจอกกระจอกเนี่ย แล้วเราเอามือกดลงไปแรงๆมันดันอยู่กับหูแล้วเนี่ยเสียงเบสถึงจะออกเห็นไหมครับ แม้แต่ เจ วี ซี ก็ตามถ้าเกิดใส่ไม่ดีหรือบางทีใส่ นานๆพอเหงื่อออกปุ๊บเนี่ย หูฟังมันจะเริ่มหลวมเริ่มหลุดออกจากรูหูปุ๊บเนี่ยเบสหายไปเลยเลยจะเสียงแหลมเสียงกลาง เราต้องเอามือจับมันยัดเข้าไปใหม่หรือว่าเอามือกดปุ๊บถึงเสียงเบสถึงจะดังแต่ตัวเนี้ยไม่ต้องเลย ใส่แล้วบางทีวิ่งรู้สึกว่ามันก็หลวมๆอยู่ในหูนี่แหละเฮ้ยแต่เบสแม่งมาแบบชัดเจนเลยไม่มีหลุดไม่มีหายเลย ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการดีไซน์ด้วยนะผมว่า ก็เลยมองว่าเดี๋ยวนี้หูฟังจีนนี่ไม่ธรรมดาครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ สุดยอดเลยอะ ส่วนระยะเวลานี่จะทนนานขนาดนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องแต่ว่าตัวเนี้ย burn แล้วเพราะมากตอนยังไม่ burn นี่ไม่เพราะเลยเสียงทึบ เพราะจนไม่ยอมจับผิดจับผิดว่าเฮ้ยหูร้อยห้าสิบบาทมันก็ดีขนาดนี้เหรอวะ แบบใส่แล้วไม่อยากถอดอะบางทีแบบข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ใส่ปุ๊บไม่ต้องทำมาหากินครับหยุดนั่งฟังเพลงเพราะมากครับทุกสไตล์ เพลงคลาสสิกเครื่องดนตรีทุกชิ้นนะครับออกมาชัดเจนแยกสเตอริโอซ้ายขวา มีมิติมิติเสียงชัดเจนมาก เสียงกีตาร์นี่ เสียงรูดเสียงจิ๊ดจิ๊ดอะไรนี่ก็แก๊บจุ๊บเจี๊ยบเสียงฟลุตเสียงหายใจเข้าออกนี่โอ้โห ออกมาหมดทุกเม็ด เยี่ยมเยี่ยมมากอันนี้เยี่ยมมากนะครับยอมรับ เสียงชัดใสแต่ว่ามันจะไม่มันจะไม่แบบเหมือนกับสเตอริโอแบบ เอฟ เอ็ม นะมันจะเสียงแบบ เอ เอ็ม นะบอกเลย แต่สเตอริโอนะครับแยกเสียงมิติดีอะไรดีแต่ เขาเรียกอะไร stage หรือความกว้างของเสียงเนี่ยความกว้างของเวทีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะสู้ของแพงๆไม่ได้นะ แต่ผมฟังแบบของแท้ๆที่มีอยู่ที่กัดฟันซื้อสมัยก่อนเนี่ย ยอมรับว่ากระจอกกว่าเยอะเลยอันนี้เจ๋งเจ๋งจริง ก็ไม่ได้เชียร์นะครับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับวันหนึ่งอาจจะเจอตัวดีกว่านี้ก็ได้ อ่าคราวนี้เรามาดูอันนี้ก็จบคลิปว้าวล่วงแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับง่ายๆนะครับยาวๆไปเลยนะครับ ไม่โชว์แล้วก็อันนี้อาจเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทลองดูได้